ปฐมกาล บทที่เท่าไหร่
การบท
บทที่13หรือเปล่า อับราฮัมถูกต้องแล้ว บทที่12นะฮะ จำได้ไหมครับเราเรียนถึงไหนปฐมกาลบทที่12พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมนะครับ วันนี้เราจะมาเรื่องคำพูดเพราะว่าอับราฮัมกับซารา ไปอยู่ในอียิปต์นะครับ โอเคใครได้อ่านเรื่องนี้มาแล้วบ้าง
กำลังอ่านค่ะ
กำลังอ่านเลยนะ ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน เกิดการกระดานอาหารในแผ่นดินนั้นนะครับ ปฐมกาลบทที่12ข้อ10ไปนะ เราจะดูไปได้สักกี่ข้อดี เอาสัก ช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับ เกิดการกระดานอาหารในแผ่นดินนั้น อับรามจึงลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย น่าสนใจตรงนี้มากเลยนะครับ ว่าทำไมต้องเกิดการดานอาหารแล้วต้องไปอียิปต์ เราเคยคิดเรื่องนี้ไหมครับ ทำไมถึง อียิปต์มีของกินเรื่อยเลยอะ เนาะ แล้ว
ก็มีแม่น้ำนะคะ
อ๋อเขามีแม่น้ำนะ
แม่น้ำไนล์มีการปลูกข้าว
มีการปลูกข้าว อ้าว แสดงว่าตอนโยเซฟไปเนี่ย มันฟลุกอะสิ ใช่ไหม ที่นั่นมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้นะ เราสังเกตไหมมีใครไปอียิปต์บ้างเวลา
แม่น้ำไนล์
กันดารอาหาร มีหลายตอนมากเลยนะ
มีใครไปบ้างก็ โมเสส
โมเสสไปอียิปต์ อ๋อ อันนั้นเขาไปกันทั้งตระกูล
ก็
โยเซฟ
ตั้งแต่โยเซฟแล้ว
โยเซฟไงโยเซฟไป
โยเซฟพี่น้อง
ก็อันนี้ไงตอน
เขา
พ่อของโยเซฟอ่ะครอบครัวนั้นน่ะ
พ่อโยเซฟ
ยาโคบอะค่ะ
ยาโคบ เนี่ย ก็เนี่ยนี่รุ่นอากงเลยนะใช่ไหม อับราฮัมเนี่ย ไปอียิปต์ก่อนเลยนะกันดารอาหาร แต่เราจำได้ไหมโยเซฟพ่อพระเยซูอ่ะ พ่อเลี้ยงอ่ะ เขาก็พาหนีไปอียิปต์นะ
พาโยไม่นั้นพาพระเยซูหนีไม่ใช่เหรอคะอันนั้นน่ะ
พาหนี พาหนี ทำไมถึงแบบเหมือนอียิปต์จะเป็นอเมริกาเลยไหมมีอะไรกันหนีมาอเมริกากัน
สมัยก่อนสมัยก่อนอียิปต์เจริญมาก
เจริญมากนะ ครับ
มั่งคั่ง มี
มั่งคั่ง
อียิปต์เป็นเพื่อนบ้าน
แม่น้ำ
อียิปต์เป็นเพื่อนบ้านเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนบ้านมากกว่าแล้วก็อยู่ใกล้ที่อยู่
อ๋อก็ไม่ไกลด้วย
เหมือนหนีไปพม่าพม่าหนีมาไทย
ใกล้ใช่
อ๋อ เหมือนหนีพม่าแหม เปรียบพม่าปุ๊บ เปรียบพม่านี่ภาพเปลี่ยนเลยนะ
ไม่รู้
แกไม่น่าเทียบพม่าเลยอ่ะ
เจแอล ไม่ได้เทียบพม่า
<laughs>
อาจจะบอกว่าหนีไป ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
มันไกลมันไกลเอาไปใกล้หน่อย
มันไกลนะอ๋อโอเคโอ
เดี๋ยว
ไป
เคเหมือนใช้
มาเมืองไทย
มาเลเซียดีกว่าแจ้
เอาไปมาเลอ๋อหนีข้าม
ส่วนใหญ่ก็หนี
โอเค
ชายแดน
มาเมืองไทย
มาเลย
ส่วนใหญ่เขาหนีมาเมืองไทยนะใช่ใช่
ใช่เอาเมืองไทย
โอเค ครับ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เขา
สุวรรณภูมิ
พี่แอลอยู่ใกล้พม่าไงครับ
มาเมืองไทย
อ๋อเจ
ใช่
เออใช่ใช่เนี่ยใช่ใช่
แอลอยู่ใกล้พม่า แต่อันนี้เราไม่
ลืมไปข้ามฝั่งไปลาวก็ได้
ได้บอกว่าประเทศไหนไม่ดีนะเพียงแต่ว่า เวลาเปรียบอียิปต์อะอยากให้นึกภาพถึงที่มีอาหารที่เจริญนะครับ
เปรียบเทียบอะ
แล้วก็การไปอียิปต์หมายความว่าไปในที่ที่น่าจะ
เขาดังอ่ะ
เขาดังเขาดีเขามีอาหารนะครับ
เขาดัง เขา
ไปจีน
เขามีเจ้าเมือง
เขามีความเจริญ
จีน
มีเจ้าเมือง คราวนี้เวลาเราไปประเทศเจริญเนี่ยนะ เราต้องทำตัวยังไงบ้างครับ
เราก็เหมือนคนต่างด้าว
ทำตัวเล็ก
เราเป็นต่างด้าว
เหมือนคนต่างด้าวเราก็ต้องเอาเงินใส่บัญชีไว้ใช่ไหมทำให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อย เป็นงั้นไหม
ก็ต้องแบบเหมือนไปค้าขายอะไรแบบนี้ไหม
โอเคเอา ไปค้าขายอ๋อใช่ไหมจะผ่านแดนต้องให้เขาสแตมป์วีซ่าให้
เออ ค้าแลกเปลี่ยนสินค้า
ครับ
อย่างเงี้ย
โอเคเรามาดูตรงนี้พระคัมภีร์บอกงี้ครับเมื่อใกล้ถึงอียิปต์ใช่ไหม โอเค ผมแค่สงสัยท่านเองนะแค่แบบเอ้ยทำไมไม่มีอาหารกินแล้วไปอียิปต์มีอาหารกินทุกทีเลยแสดงว่าอียิปต์เนี่ยมันต้อง เจริญแล้วก็มีของกินนะครับ โอเคนะเมื่อใกล้ถึงอียิปต์นะครับเมื่อใกล้เข้าอียิปต์อับราฮัมก็บอกภรรยาเขาอย่างนี้นะครับว่า เธอเป็นหญิงรูปงามนะ <laughs> ถ้าใครถามให้บอกว่าเป็นน้องฉันนะ เราคิดยังไงครับเรื่องนี้
อืมไม่ ก็แปลกๆอ่ะ
รามกลัวตายไหมคะ
กลัวตาย มันเหมือนแบบว่า เพราะว่านี้เป็นความจริงถูกไหม ซาราก็เป็นลูกสมัยก่อนมันก็แต่งงานกันอยู่ ในวงตระกูลนะ หมายถึงว่าคนสังเกตอิสราเอลไหมอย่าไปแต่งงานกับใครให้แต่งงานกับครอบครัวของพ่อแม่ที่ส่งไปอะไรเงี้ยนะเวลาหาภรรยาให้ลูกนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็อับราฮัมก็แต่งงานกับซาราที่เป็นน้องของใครนาโฮอะไรสักอย่างจำได้ไหม พ่อเขามีน้องชายมาด้วยแล้วก็มีลูกชื่อซารานะครับ โอเคนะครับดังนั้นก็เป็นน้องสาวด้วยนะแต่ว่าเจตนาที่อับรามนะครับตอนนี้ยังชื่ออับรามอยู่นะบอกให้ซาราพูดอย่างนี้ครับเราคิดยังไงครับ
จะรอดทั้งคู่
เราคิด เราคิดกับใครอ่ะ
หนึ่ง
เราคิด
จะต้อง
เชื่อฟัง
เชื่อฟัง ในฐานะภรรยาเชื่อฟังสามีใช่ไหม
ภรรยาก็ต้องใช่ภรรยาเชื่อฟังสามี
โอเคเรามาดูประโยคนี้ก่อนนะเขาบอกว่า นี่แน่เธอเป็นหญิงรูปงามนะครับข้อ11เมื่อคนอียิปต์เห็นเธอพวกเขาจะว่าหญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขาและก็จะฆ่าฉันเสียแต่จะไว้ชีวิตของเธอ ขอให้
อับราฮัมกลัวตาย
บอกว่าเธอเป็นน้องสาวของฉัน เพื่อเขาจะได้ทำดีต่อฉันเพราะเธอ และฉันจะได้รอดชีวิตเพราะเธอนะครับฟังประโยคนี้แล้วคิดยังไงครับ
อับราฮัมเอาตัวรอด
ผมว่ามันต้องมีประวัติ
เอาตัวรอด ต้องมีประวัติไหนไก่เดาซิว่ามันน่าจะเป็นยังไง
หรือไม่ก็ มีอะไรสักอย่างที่บ่งบอกว่าทำให้อับราฮัมคิดแบบนี้ คงจะมีคนเคยโดน
ในแผ่นดินอียิปต์อาจจะมีคนลือกันว่าเอ้ยเวลาไปเมียห้ามสวยนะอย่างนี้ไหม
ต้องมีเหตุครับ
ต้องมีเหตุนะ
พี่คิดว่า
ครับ
อับราฮัมไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าถ้าถามว่าอับราฮัมเป็นคนขี้กลัวกลัวตายไหมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขากล้าออกจากเมืองที่เขาเกิด
อ่าผู้สามมาไกลขนาดนี้อืม
เออเขาเดินทางออกมาจากบ้านเมืองบิดา มาอะไรเยอะแยะ
เป็นไปได้ไหมว่า
แล้ว
เอาตัวรอด
ถ้าตอนนี้พวกเราอ่ะถ้าเรามีสามีอยู่นะแล้วแบบว่าสามีเราจะทำอย่างนี้ด้วย เป็นไปได้ไหมหรือภรรยา
ก็เป็นไปได้ว่าจะปรึกษากัน
ปรึกษากันนะเพราะว่า
ก็เคยเห็นในหนังนะ
ว่าเอางี้ เอางี้ดี
ประมาณเนี้ย
ในหนัง
ไหม
ในหนังอะในหนังอะ
หรือไม่เราคิดแบบนี้ไหมว่าเราอะสวยมั่นใจเลยว่าเราอะสวย
เวลา
สามีเราต้องพูดอย่างนี้แน่นอนเลยคิดอย่างนั้นไหม
อืม อืม
ถ้าเธอเป็นหญิงรูปงามอ่ะไม่ได้นะ
แต่ถ้า อยู่หนังก็แบบปลอมตัวทำให้ดูไม่สวยหรืออะไรแบบเนี้ย
ทำให้ดูไม่สวยใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวฉันพาเธอเข้าพม่าแล้วอย่าบอกนะว่าเธอเป็นเมียฉันเดี๋ยวคนจะมาฆ่าฉัน พวกเรามั่นใจขนาดนั้นไหม
มันก็ มีได้ตั้งหลายวิธีอะก็เลือกวิธีนี้อะ
มีหลายวิธี
อืม
ที่ผมยกพม่านี่เพราะ JL เริ่มก่อนนะ <laughs> ผมไม่ได้ว่า
เอาลาวก็ได้
เอาลาวก็ได้
แต่พม่าเจริญนะ
ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อคนมาฟังวิดีโอนี้ครับแล้วเขามาจากประเทศนั้นเราไม่ได้ แบบ
พม่าสวยนะ
เปรียบเปรยพม่าสวยโอเค เอาละแต่เรามาประเด็นนี้ก่อนสมัยก่อนเป็นไงครับเราคิดว่าสังคมเป็นไง ฆ่ากันเพื่อแย่งภรรยาเลยไหม
สังคมโหด ใช่
มันเป็นอย่างนั้นเนาะ
เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้เพราะเรา
เป็นเรื่อง
คะ
เป็นเรื่องปกติ
ไปเห็นหน้า
ปกติ พี่เอ็กซ์บอกเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเห็นเมียคนอื่นสวยเป็นไง ฆ่ามันเลย นะ
ก็ทำให้เมียไม่สวยอีก
พี่เอ็กไปไหนระวังนะพี่เอ็กไปไหนระวัง เขาจะฆ่าทิพาเพื่อแย่งพี่เอ็ก นะครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้เบี่ยงประเด็นละเอาใหม่เอาใหม่ <laughs>
<laughs> พี่เอ็กบอกเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเนี่ย
ไม่อย่างนั้นหรอกแต่ที่จะฆ่าฉัน ครับ
กลับมากลับมา
อันนี้ กลับมา
กลับมาก่อนกลับมา
แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ย มันฆ่ากันง่ายๆใช่ไหมโดยเฉพาะ มันอาจจะป่าเถื่อนไหมอียิปต์อะ ไม่ได้เจริญอย่างเดียวนะครับ มีความบาปด้วย
ก็กว่าจะไปถึงที่ไม่ป่าเถื่อนก็
อืม
ในวังแล้วแหละ
อืม แต่ว่าเนอะน่ากลัวนะเพราะว่านี่ไปถึงในวังเลยนะเนี่ยเรื่องนี้นะครับ นะแต่โอเคเรามาดูประเด็นนี้ก่อนว่า แล้ว ควรจะทำยังไงดีถ้าเราเป็นอับราม ผมว่าเรื่องนี้มันมีกลิ่นตุ่ๆนะ
ก็บอกเมียว่าสวยน้อยๆหน่อยอย่าแต่งตัวมาก
อย่าแต่งตัวมากเอาดินพอกหน้าหน่อยดีไหมใช่ไหม ทำผมยุ่งๆกระเซิง
ก็แบบว่าอย่าสวยมากนะเดี๋ยว
อย่าสวยมาก
ทำให้มัน เออแต่ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ
ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะเครื่องทองอะไรเก็บซะตอนนี้อย่าแต่งนะใช่ไหม นะมันก็น่ามีวิธีอื่นใช่ไหมครับ
อย่าให้เห็นตา อืม
หรือว่าซาราเนี่ยแบบว่ายังไงก็สวยอะ ดูเห็นแต่ไกลก็รู้เลยคนนี้สวย คุณเคยเห็นไหมสมัยก่อนสวยไม่เหมือนสมัยนี้นะ
ก็ปลอมเป็น ถ้าเป็นหนังไทยก็ต้องปลอมเป็นผู้ชายแล้วอ่ะ
อ๋อบอลผู้ชายใส่หมวกฮะฮะผมชื่อทัดดาวฮะ
ติดหมวกฮะ เล่าฮะ
เหมือนแอดมินเลย
ครับ
แสดงว่าอับราฮัมเคยเจอ
แสดงว่าอับราฮัมเคยเจอหรือได้ยินมา เนาะ
ปัญหานี้
ว่า อ๋อเหรอโอ้อาจจะไปที่ไหนแล้วคนแบบเอ้ยเมียสวยจะฆ่าเขาใช่ไหม
เป็นไปได้
นี่เป็นข้อเสียนะ
พี่เอ็กบอกว่าอับราฮัมคงเคยได้ยินมา
เป็นไปได้
ได้ยินมานะครับ
ถึงจะบอกเสียงนะ
โอเค ใช่เพราะถ้าเราดูประวัติอับรามนะ เรายังไม่เห็นเขาไปอียิปต์นะครับหมายถึงเขาตามพ่อใช่ไหมเขาออกจากบ้านนะ แล้วก็ มาถึงเมือง
แต่มันมีการส่งข่าวกันแหละ
ใช่ไหม ก็อาจจะดูข่าวอ่านข่าวนะครับ โอเคเอาละแต่ว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องโฟกัสกันวันนี้เลยครับ เรื่องการ พูด นะครับ ถ้ามีคนมาบอกเราว่า อย่าพูดความจริงนะให้บอกไปอย่างนี้อย่างนี้เพื่อเราจะรอดตายเราจะทำไงดีครับ หรือ ถ้ามีคนบอกว่าให้เราพูดแบบนี้แบบนี้เพื่อเขาจะได้ประโยชน์ เราควรจะทำไงดีครับ หนึ่งพูดตามเขาบอกสองไม่พูด <laughs> แล้วคุณทำไงดี เอาข้อไหนดี
มันต้องเลือกด้วยว่าไอ้สิ่งที่พูดตามเขาบอกอะถูกต้องหรือเปล่า
ถูกต้องหรือเปล่าโอเค ถ้าถูกต้องพูดไปเลยถูกไหมแต่ส่วนใหญ่เขามาบอกเราเนี่ยมันต้องมีอะไรตุๆสิครับเขาถึงมาบอกเราอย่าพูดอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็ เราก็มองสถานการณ์หรือเปล่าอะค่ะ
ถ้ารักโตโกตายก็พูดตามเขาไปอย่างนั้นไหม เรื่องนี้ยากนะเพราะว่าอับรามเป็นสามีนะครับ แล้วสามีพาภรรยาไป
อืม
ภรรยาก็ต้องเชื่อฟังถูกไหม ก็ต้องรักตัวกลัวตายนะหรือว่ารักนวลสงวนตัว ไม่ให้คนอื่นเข้ามา แต่เรื่องนี้เดี๋ยวคุณดูไปนะผมจะตั้งคำถามเยอะมากเลยนะ <laughs> ว่าตกลงทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับ โอเคเรามาดูต่อไปก่อนนะครับ พอ อับรามเนี่ยบอกว่าให้บอกว่าเป็นน้องสาวเพื่อเขาจะทำดีต่อฉัน แล้วฉันจะรอดชีวิตเพราะเธอนะครับมันดูเหมือนว่าเหตุผลไม่ใช่ เพื่อจะเซฟครอบครัวแล้วนะ เหตุผลมันอยู่ข้อเดียวเพื่อฉันจะได้รอด
ตัวเอง
นะครับ
เพื่อฉันจะได้รอด เขาไม่พูดถึงภรรยาเลยนะ
ไม่ได้พูดถึงภรรยาเลยนะเพราะว่ายังไงเธอก็จะถูกเขาเอาไปอยู่แล้วหมายถึงว่า ถ้าถึงคราวคับขันให้บอกว่าเธอไม่ใช่ภรรยาฉันเพื่อเธอจะรอดนะ ฟังแล้วแบบพระเอกไหม พระเอก
ใช่วิธีเอาตัวรอดของอับราฮัม
เพื่อจะช่วยเธอแต่ถ้าบอกว่า
แค่รอดชีวิตแต่ว่าไม่ใช่รอดอย่างอื่น ไม่ใช่รอดจากความ
รอดชีวิตแต่ไม่ได้รอดอย่างอื่นนะครับแต่ว่าถ้าบอกว่า
เออไม่รอดจาก
ให้บอกไปอย่างนี้เพื่อเขาจะได้ดีต่อฉันฉันจะได้รับรางวัล <laughs> มันฟังแล้วแบบเฮ้ยนี่ไม่พระเอกนี่หว่านี่ผู้ร้ายนะเนี่ยนะครับ
อืม
โอเคนะผมตั้งข้อสังเกตให้เราคิดต่อไปนะครับว่า เมื่ออับรามมาถึงอียิปต์อียิปต์ก็เห็นอย่างนั้นจริงๆครับว่านางสวยมาก คำถามคืออียิปต์ไม่มีสวยเลยเหรอฮะ ทั้งประเทศอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนในราชสำนักนะ โอ้โห ยกย่อง แล้วก็พาเข้าไปในวังด้วยนะ คุณคิดดูนะก่อนคนต่างชาติจะเข้าไปถึงวังนี่นะมันต้องไปขัดฉวี อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
ขัดสีฉวีวรรณ
ขัดสีฉวีวรรณ
นะครับ คุณจำได้ไหมเพราะอียิปต์นี่เขาแบบว่าไม่ได้ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสมัยนั้นยังจะแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าคนอียิปต์เห็นว่านางสวยมากนะคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงสวยมากคนนี้อายุเท่าไหร่
แก่แล้วไหม
เดี๋ยวนะเราจะเห็นตอนต่อไปที่บอกว่าเขาไม่มีลูกนะ <laughs> เขาอายุมากนะครับเป็นผู้หญิง ถือว่าอายุมากแล้วสำหรับการมีลูกนะครับ ดังนั้น น่าสนใจมากว่าผู้หญิงคนนี้สวยกว่าคนอียิปต์นะครับ ทั้งหมดเลย ผม กลับมาที่คำถามที่คุณเคยรู้ไหมว่าสมัยก่อนสวยมันคือยังไงกัน นะครับ เหมือนถ้าเราไปญี่ปุ่นนะตอนนี้นะคุณคิดว่าสำหรับในสายตาคนญี่ปุ่นวัยรุ่นหรือทั่วๆไปเนี่ยหล่อของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไงครับ
ตาตีตี
ตาตีๆ อันนี้พูดแบบคนไม่เคยไปเนี่ย พวกที่ไปมาแล้วสิไปมาแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ย
พี่พาไงพี่พา
เขาชอบแบบไหนที่พาไปหลายทีแล้วญี่ปุ่นเขาชอบแบบไหนครับผู้ชาย
ญี่ปุ่นชอบแบบไหนผู้ชายอะคะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเราไม่ใช่คนชาติเขาเรา
ไม่รู้นะ เราไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยนะของเราดีอยู่แล้วไงมีแต่บอกสามีว่าอย่าไปบอกใครนะ
ไม่ใช่คือคนญี่ปุ่นเนี่ยหน้าตาเขาจะ
เหมือนกันนะ
คือยังไง
แต่คอสเพย์
แต่งคอสเพลย์นะ
แล้วแต่อ่ะคือมองก็มีหน้าตาหล่อซะส่วนใหญ่นะ
อ่า หน้าตาหล่อนะ
อืม
ครับครับ
ไม่แตกต่าง
เพราะว่า
เอาอย่างนี้ถ้าผมพูดแบบนี้คุณไม่เห็นด้วยบอกได้นะคนญี่ปุ่นเนี่ยนะถ้าคุณเป็นคนผิวเข้มนะ ไปนะโอ้โหคุณเท่เลย โดยเฉพาะถ้าคุณแบบดำเงาเลยนะโอ้โหคุณเด่นกว่าคนอื่นทุกคนเลย
อ๋อเหมือนบัวขาวใช่ไหม
เหมือนบัวขาวอ่ะเหมือนบัวขาวอ่ะแล้วยิ่งถ้าคุณมาจากทางแอฟริกานะโอ้โห คุณเท่กว่าคนอื่นเลย นะครับ อันนี้มันก็เป็นแบบเหมือนรสนิยมนะครับเขาจะไปตากแดดเขาจะไปทำยังไงก็ได้ให้ตัวเขาแบบสีเข้มๆอ่ะนะ อันนั้นคือหล่อคือหล่อในกลุ่มหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นวัยรุ่น คราวนี้เราลองมาดูอียิปต์อียิปต์สวยอาจจะแบบว่าต้องดำเข้มไหม เงาเชียคลับ อะไรอะเงาเงาผิวดำเงาอย่างเงี้ย
ไอ้เขาเรียกผิวสีน้ำตาลหรือเปล่าคะ
ผิวสีน้ำตาลผิวสีแทนอย่างเงี้ย
ผิวสีน้ำผึ้งฮะผิวน้ำผึ้งฮะ
สีน้ำผึ้ง
เนาะ
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าซาราเองนะครับ
ตาลาน่าจะสีน้ำผึ้งนะผิว
เขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่แบบใครเห็นแล้วโอ้โหสวยมากเลยอ่ะเข้าใจไหม
อืม
มันไม่ใช่แค่แบบ ว่าเขาดู ขาวเด่นกว่าคนอื่นไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนอียิปต์เนี่ยมันต้อง บำรุงผิวมาเต็มที่แล้วนะ สวยทั้งนั้นนะครับ เราจำได้ไหมตอนที่โมเสสออกไป แล้วคนยังรู้ว่าเขาเป็นคนอียิปต์ ที่เขาไปช่วย ว่าที่ภรรยา
คนฮีบรู
คนที่พูดบอกโอ๊ยนี่พวกอียิปต์ใช่ไหมนี่คนอียิปต์นะครับมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าคนนี้แตกต่างนะครับ
ทรงผมไงเขาชอบโกนผม
อาจจะแต่งตัว อาจจะโกนผมนะหรือว่าอาจจะผิวสีนะครับ โอเคเราไม่รู้เรื่องนี้แต่ผมเดาเอานะว่าซาราเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างเด่นกว่าพวกคนอียิปต์นะครับเห็นแล้วแหม เราอยากได้คนนี้สวยมากเลยนะครับดังนั้นคนในราชสำนักก็เลยยกย่องให้ฟาโรห์ฟังนะครับแล้วก็ถูกพาเข้าไปในวังครับ คราวนี้ข้อ16แล้วครับอับรามได้ประโยชน์แล้วครับเรามาดูว่าเขาได้อะไรบ้างครับ ข้อ16ฟาราโปรดปรานอับราม
ได้สัตว์
ฮะได้อะไรนะ
สัตว์เลี้ยง
ได้สัตว์เลี้ยงก็หมายถึงว่ามันเป็นสมบัตินะได้แกะใช่ไหมครับ
แกะโคลา
โค
ทาสทาสี
ลาโอ้โหได้หมดเลยนะทาส
ได้ ทาสด้วย
ผู้ชายด้วยทาสผู้หญิงด้วย
ลาตัวเมียอูฐ
ลาตัวเมียแล้วก็อูฐนะครับ
ลาตัวผู้ลาตัวเมีย
ใช่ไหมลาตัวผู้ <laughs> ทำไมต้องแบ่งลาตัวผู้ลาตัวเมียเนาะน่าสนใจนะ
เออแต่อันอื่นไม่บอก
อันอื่นไม่บอกแกะโคอันนี้ไม่สนใจ
แกะโคทาสทาสี
ครับแล้วก็อูฐนะอูฐนี่จะเดินทางได้ดีเลยนะ โอเคแสดงว่า อับรามได้ประโยชน์แล้วครับ ได้หมดเลยทุกอย่างนะ
ได้ประโยชน์จากศาลาใช่ไหม
เราหยุดตรงนี้ไว้ก่อน ได้ประโยชน์จากการให้ซาราพูดแบบนั้นนะ ถ้าเราจะพูดหยาบๆเลยว่าได้ประโยชน์จากการพูดโกหกอ่ะ คุณเคยเห็นการพูด เลี่ยงความจริงบางอย่างไหมที่ทำให้เราได้ประโยชน์อ่ะ เคยมีประสบการณ์นี้ในชีวิตไหมครับ ถ้าพูดแบบนี้นะคุณจะได้ทุกอย่างเลยลาตัวผู้ด้วยลาตัวเมียด้วยนะ ได้ลดหย่อนนะได้นู่นได้นี่นะ ถ้าทำแบบนี้ เคยมีประสบการณ์หรือเคยได้ยินมาไหมเรื่องแบบนี้ครับ
อืม
แล้วเราควรจะทำยังไงดี หลับตาไป ตามน้ำไป เดี๋ยวเราก็ได้เหมือนเขา ทำไงดีครับเรื่องนี้มันเขียนอยู่ในพระคัมภีร์แล้วเราจะเอามาใช้ยังไงดีครับ คำแนะนำที่ดีที่สุดครับ อย่าทำแบบนั้น เพราะเดี๋ยวจะได้ประโยชน์นะ <laughs> ดีไหม
อืม
ฟังแล้ว โอเคไหมเห็นด้วยไหม อย่าทำแบบนั้นนะครับ
อืม
หลายเรื่องในพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนไว้ให้คุณทำตามอย่างนั้นนะ เพราะว่าคุณจะได้ลา
แต่ว่า
ได้โค
แต่ตอนจบก็แบบก็ได้ทรัพย์สมบัติแล้วก็ฟาโรห์ก็ไล่ออกไปทั้งคู่อ่ะก็ได้ของอ่ะอืม
ตอนจบได้สมบัติ
มันดูเหมือนจบดี
แล้วคุณคิดว่าถ้าตอนต้นมันไม่เป็นอย่างนั้นตอนจบมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณคิดอย่างนั้นไหม
ไม่ก็จะได้นั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้องให้มัน
ไม่ ฉลาดมาก <laughs> ฉลาดมากใช่ แม้ว่าตอนต้นไม่เป็นแบบนี้ตอนจบคุณก็จะได้อยู่ดีนะครับ ลองมาดูซิว่าถ้าเราเป็นอับรามครับเอากันใหม่ เริ่มต้นให้ถูกเลย นะไปถึงอียิปต์ทำไงดีครับ
ก็ถึงอียิปต์
ซาลา มา
ก็
อธิษฐานกัน
ใช่
<laughs> ซาลา ไม่รู้จะทำไงอ่ะเขาอาจจะฆ่าฉันได้นะแต่ว่าเรามาอธิษฐานกันนะ ซาลา ทำผมยุ่งๆหน่อยนะ คุมผิวอย่าเปิดเผยตัวนะแต่ว่ายังไงก็ตามเราจะเชื่อฟังพระเจ้านะ เราจะดูซิว่าพระเจ้าจะปกป้องเรายังไงนะครับ แล้วก็ทำตัวเล็กๆอยู่ <laughs> หาทาง ไปนะครับ ดีไหม นะ อย่าไปแบบเฮ้ยในเมืองเขาไหลแบบนี้เราต้องไหลตามเขานะนี่เมืองตาหลิว นะ ดังนั้นยกเว้นตอนนี้เราไม่เป็นคริสเตียนละถอดความเป็นคริสเตียนไว้หน้าเมืองก่อนเข้าไปเราต้องปิ้นป้อนเหมือนเขานะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะคิดถึงตรงนี้นะ บางทีนะครับถ้า อับรามโดนฆ่าไปไงครับเรื่องก็จบนะ <laughs> ใช่ไหม มันก็จบ
อืม
เราก็ไม่ต้องเรียนอะไรเยอะนะ <laughs> อับรามก็ตายไปคนใหม่ขึ้นมานะครับพระเจ้าก็ใช้ต่อนะ บางทีถ้าเราพูดความจริงแล้วเขาฆ่าเราอะครับเป็นไงครับ ก็จบ
ก็ค่ะ
ก็ฆ่าเราเราก็ตายเราก็ตายแล้วเราก็ไม่เป็นไรเราก็ไปรับรางวัลนะรับวัวโคลาบนสวรรค์
จบชีวิตก็จบเลย
ทาสด้วยเอาทุกอย่างเลยเผลอๆเราได้เยอะกว่านี้อีกนะ แต่พอเราเชื่อฟัง แล้วก็เขาฆ่าเราอะเราก็ตายครับ ก็ bye bye โอเคพระเจ้าก็ใช้คนอื่นต่อไป นะแต่ว่าถ้าเราทำแบบอับรามเรื่องเราก็ได้เขียนไว้นะเขียนไว้หมดเลย โยฮันเธอโกหกหนึ่งครั้งแล้วนะ และเธอก็รอดไปได้แล้วพระเจ้าก็มาช่วยเธอตอนจบ เป็นไงโอ้โหคนอื่นมาอ่าน ขอตายแบบ ลูกเสือดีกว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์นะครับ ดีไหมนะครับ ผมคิดว่าเรื่องบางเรื่องไม่ได้เขียนไว้ให้เราสนีคแบบเขานะ <laughs> โอเคอับรามทำไง ไหนช่วยแต่งเรื่องใหม่ให้หน่อยสิครับว่าถ้าเราเป็นอับรามเราทำไงดีครับ เกิดการกันดารอาหารครับแล้วไงต่อครับ
ก็
ก็ต้องหาที่ไปเก็บ
หาที่นะโอเคหา
ที่เราจะ หาที่ที่เราจะเอาตัวรอดได้นั่นแหละเพราะเราก็ต้องเอาตัวรอด
ก็หาที่ ครับ
มนุษย์อยู่ด้วยอาหารด้วยเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหม
อยู่ด้วยอาหาร
มันก็ต้องไป
เราก็ อาจจะเลือกไปอียิปต์เหมือนกันใช่ไหมโอเค ห
อืม
รือเราลองอย่างนี้ก่อนอ่ะซาลามา อธิษฐานกันก่อนดีกว่านะ มันไม่มีอาหารกินละว่าเราจะไปไหนดีนะครับ ก็ได้นะ อธิษฐานกันก่อนนะครับดูว่าพระเจ้าจะนำเราไปที่ไหนเผื่อ จะไปปลูกข้าวได้บ้างนะครับ นะก็นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่ง option นะครับ โอเคแต่ถ้าต้องไปอียิปต์ก็เข้าไปอียิปต์ครับ แล้วก็บอกภรรยาว่าไงดี หรือเราบอกสามี
อย่าทำตัวพิรุธ
อย่าทำตัวพิรุธนะ <laughs> อย่าทำตัวเด่นเกินไป
เออ เหมือนตอนเข้า
นะคนที่นี่มันโหด
อเมริกา
ตอนเข้าไปอย่าโชว์ทรัพย์สินนะ อย่าอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าเธอก็รู้เธอเป็นหญิงรูปงามนะดังนั้นต้องระวังตัวหน่อยนะ เขาจะมาฉุดเธอไปนะครับ โอเคแต่ว่าจะไม่บอกว่าเอ้ยให้ไปโกหก immigration นะว่าฉัน อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ นะเพราะว่าพระเจ้า จะช่วยเราได้โดยที่เราไม่ต้องทำแบบนั้นนะ โอเคแล้วถึงแม้ว่าคนอียิปต์มาเห็นแล้วว่าโอ้โหสวยมากเลยเป็นไงครับ ทำไงดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่ชมขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วยโอ้โหเขามาชมเมียฉันแล้วทำไงดีนะขอพระเจ้าช่วยเราขอพระเจ้าปกป้องเรานะครับ
<laughs>
แล้วก็ผมเชื่อว่าเรื่องมันจะไม่จบแบบว่าโดนฆ่าหรอกนะครับ ดังนั้นนี่เป็นบทเรียนเรื่องหนึ่งนะซึ่งมันจะกระทบต่อไปถึงลูกถึงหลานนะครับ เราลองคิดดูนะถ้าพ่อเริ่มบอกว่า แม่แม่ อย่าบอกใครนะว่าเป็นเมียฉันให้บอกเป็นน้องสาวคุณคิดว่าลูกเขาจะทำตามไหม นี่เป็นการบ้านนะครับ
ค่ะ
คุณลองคิดดูนะสิ่งที่พ่อทำนะครับ มันจะส่งผลไปถึงลูกด้วยไหมนะครับ แล้วโอเคไหมว่าจะได้โคแพะลานะครับทาสทุกอย่างนะ แต่ว่าพระเจ้าไม่ปล่อยนะครับ พระเจ้านะครับทำให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงดูเหมือนนะ <laughs> ดูเหมือนพระเจ้านี่ไม่ชอบอียิปต์เลย <laughs> อียิปต์มักจะโดนเสมอนะครับ และพระเจ้าก็ให้ทำเกิดภัยพิบัติร้ายแรงแก่ฟาโรห์นะครับตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะแต่ว่าผมก็เดาว่าสงสัยจะเป็นฝีเป็นอะไร <laughs> ขึ้นมานะครับ โดยที่เขารู้เลยว่าเฮ้ยเอาผู้หญิงคนนี้มาแล้วมันไม่ดีอะนะครับ แล้วก็ ดังนั้น นะเรื่องนี้ก็จบว่า เขาก็รอดไปนะครับได้สมบัติทั้งหมดไป นะ คุณลองคิดดูนะถ้ามีคนไม่เป็นคริสเตียนมาบอกคุณนะว่าทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ ฟาโรห์ถามอับรามนะว่าทำไมเจ้าทำแก่เราอย่างนี้อ่ะทำไมเจ้าไม่บอกให้เรารู้ความจริงอ่ะ ทำไมเจ้าถึงไม่บอกว่าเธอเป็นน้องสาวอ่ะฉันก็เลยรับเข้ามาเป็นภรรยาไง คุณลองคิดดูถ้าคนไม่เป็นคริสเตียนมาถามคุณอ่ะ ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะทำไมคุณไม่พูดความจริงอ่ะ เป็นไงครับ อนาคตอันสดใสของเรา จบเลยนะ
จบจบ
<chuckles>
ใช่ไหม นะครับขอพระเจ้าให้เราได้บทเรียนเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการพูดนะ
อืม
เรื่องนี้แย่สุดคุณว่าเป็นไงครับ
ล่าสุดก็
สามีโดนฆ่าถูกไหม
ก็คงตกตาย
ค่ะ ภรรยาก็
ตาย ภรรยาก็อยู่ในราชวังมีความสุข
ภรรยา
เพราะว่าเป็นหญิงสวยไง
เป็นภรรยาน้อย
ก็อาจจะในที่สุดก็โอเคก็อยู่รอดนะครับนี่แย่ที่สุดนะแต่ผมคิดว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ
แย่ที่สุดก็ตายทั้งคู่
คุณก็รู้จักพระเจ้าดี ในที่สุดก็ตายทั้งคู่หรือไม่งั้นก็อย่าไปเข้าอียิปต์สิ นะอียิปต์มันเถื่อนไปเมืองอื่นนะครับ นะมันก็อาจจะมี choice อื่นมี option อื่นที่พระเจ้าจะให้เรานะครับ แต่ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเรียนบทเรียนนี้ครับเรื่อง การพูดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ เกริ่นไว้บนหัวแล้วนะ เราทำอะไรไว้เนี่ย มันส่งผลไปสู่ลูกหลานของเราด้วยนะครับ โอเคเราอธิษฐานกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนบทเรียนเรา ที่เราจะ เห็นเราก็หลีกเลี่ยงได้ ขอพระเจ้าช่วยเราในสถานะจริงๆที่เราต้องไปเจออย่างนั้น พระเจ้าให้เราเลือกสิ่งที่ถูก ให้มันเป็นผลที่ดีให้ในที่สุดทุกคนสรรเสริญพระเจ้าได้จากชีวิตของเรา และเราขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเรา ในทุกๆที่ที่เราไป ให้เราปลอดภัยทั้งเราและครอบครัวของเราด้วย อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน
แม
อืม
่
เย่
เย่ เย่นี่ดีใจใช่ไหม
เย้ ได้เรียนแล้วไง
อ๋อเหรอไม่ใช่ว่าเลิกแล้วดีใจเว้ย
ถึงก็จะมา เปลี่ยนแล้วไง
ไม่ใช่ได้เรียนแล้ว
ของจากเพศ